อ๋อ นักเขียนโอเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
โอ้ พี ดี อี ยังไม่กลับบ้านอีกเหรอคะ
อะไรนะครับ
เอ่อ อีกไม่กี่วันเราก็เริ่มถ่ายทำแล้ว คุณคงจะงานยุ่งมากๆเลย
อ๋อ คุณทำงานคนเดียวโดยไม่มีผู้ช่วยนักเขียนเลยผมเลยอยากจะช่วยเผื่อคุณติดตรงไหนนะครับ
อ๋อ อยากช่วย
อ่า เวลาทำงานคุณคง อารมณ์อ่อนไหวน่าดูนะครับ
ฉันจะหาผู้ช่วยนักเขียนค่ะ เพราะ เพราะฉะนั้น
ครับผมไปก็ได้ เอ่อนักเขียนโอครับ
อะไรอีกคะ
เอ่อ ผมกำลังคิดบางอย่างครับอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับ คือไม่นานนี้พ่อแม่ผมดวงดีก็เลยได้ซื้อบ้านเอาไว้บ้างนะครับ
คุณรวยสินะคะ
เปล่าครับเอ่ออย่าเพิ่งเข้าใจผิดสิครับเราก็เลยมีบ้านว่างอยู่แถวย่านซอชีนะครับเผื่อว่าคุณจะสนใจใช้เป็นห้องทำงานนะครับ
อ๋อ
เอ่อ เอ่อผมไม่ควรพูดอะไรออกไปเลยทำเป็นว่าไม่ได้ยินแล้วกันนะครับผมขอตัวก่อน
เอ่อ เดี๋ยวค่ะ คือ พี ดี อี ค่ะ มีเรื่องบางอย่าง ที่ฉันอยากบอกคุณมาสักพักหนึ่งแล้ว คือ โครงการเนี้ย มันสำคัญสำหรับฉันมากๆเลย แบบว่ามากๆเลย
ครับ ผมรู้ว่ามันสำคัญ
เออ ถ้าคุณ ปล่อยให้ความรู้สึกส่วนตัวมาปนกับงาน
แล้วถ้าปนล่ะครับ
ก็มีปัญหาสิคะ
อา
ฉันเข้าใจความรู้สึก ของคุณจริงๆนะคะ แต่เรา เอา เอาไว้หลังละครจบ เราค่อยมาคุยกันดีไหม
ค่อยคุยกันเหรอ
เรามาทำดี ต่อกัน แต่อย่าเพิ่ง ล้ำเส้นอะไรเลยนะ
นักเขียนโอ
อ๋ออุ๊ยอ๋อ อ๋อ
<chuckles> ผมรู้ว่ามันยาก แต่อย่าเพิ่ง สติแตกไปก่อนนะครับ เราทั้งคู่
เราเหรอ
ไปนะครับ
คลิกรูปซ้ายล่าง เพื่อมาดูซีรีส์เรื่องนี้ต่อได้ที่วิว และอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดอะไรดีๆจากเรานะคะ